ครับ หาดูได้ยากครับภาพ ที่หาดูได้ยากเป็นมหามงคลนะครับ ช่วยกันสาธุดังๆให้หายร้อนได้ไหมครับ ศรัทธาพระพุทธศาสนาแค่ไหนสาธุดังเท่านั้นครับ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับ ครับ สาธุดังๆให้หายร้อนเลยได้ไหมครับ สาธุ สาธุ